สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn พ่อใหญ่คำผานแอดมินหน่อยพี่น้อง
อืม
เกิดอีหยังขึ้นอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงได้ออกมาโพสต์พ่อใหญ่คำผานเมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาว่าจังใดติพ่อใหญ่ผาน
อืม
ขอบพระคุณความหักแพงที่มีให้หลาเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่หล่าอ่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คือกำลังใจของหลาในการเฮ็ดงานสู่มือของหลาขอบพระคุณที่เข้ามาเติมเต็ม หัวใจดวงน้อยๆให้หลาได้มีแห้งสู่งานเด้อจ้าขอบพระคุณระยะเวลาเกือบจะสองปี ที่ยังเอ็นดูฮักแพงและกับปกป้องหลาทุกเทือที่หลามีอุปสรรคคำว่าบ้านฮักน้องอุ๋งอิงทุกหลังกับพร้อมสู่ไปน้ำหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าว่าซั่น
แม่น
อ่าโพสต์เดียวบ่พอพ่อใหญ่คำผาน
เออ
ตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์พี่น้อง
อืม
ส่งงานคือเก่าพ่อใหญ่คำผาน
อืม
ส่งงานมื้อนี้ขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็ฮักแพงหลาอยู่ตลอด มื้อนี้พ่อพ่อแม่แม่มาให้กำลังใจหลาหลายอีหลีจ้า ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาหลามื้อนี้หลามีความสุขอีหลีจ้า ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลาขอบพระคุณโอกาสดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่สนับสนุนหลาขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุชยาสุภาพ ลุงอำนาจ วงสาวน้อยที่มอบโอกาสให้หลาขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ฮักแพงหลาเด้อจ้ามาไล่เมื่อคืนนี่พ่อใหญ่ผาน
โอ้โฮ
นึกว่าซ้อมปิดฤดูกาลกับบ่ปานบ่ว่าสิเป็นแม่ฮักบุรีรัมย์
เออ อืม
อ่าแม่ฮักสกลนครอ่าแม่ราตรี
อืม
พ่อศักดิ์ชัยอ่าแม่วิ แม่สายพิน
อืม
อ่าแม่อย่างนี้พ่อใหญ่ผานอ่านซอยพ่อแม่ แม่หน่อยอุตรดิตถ์
อืม
แม่บัวกัน แม่ฮักน้ำยืนบอกเพิ่นว่าอ่าแล้วก็อีกหลายๆพ่วงของอยู่ของกินผลหมากหลากไม้เนาะแนวใดดีก็นำไปฝากไปตอนลูกสาว
อืม เว้าไปทั่วหลาย
ฮะ
บ่มีดอก
อีหยังอีหยังบ่มี
ผลหมากข้อยเข้าใจแต่ว่ารากไม้นี่มันบ่มีดอกน้อยไผสิเอารากไม้มาให้ลูก
โอ้ มันเป็นคำที่ว่าสัมผัสของจองกัน จังซี่แหมล่าสุดพี่น้องทางบ้านฮักน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหลังจากที่ลูกสาวหลาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงออกมาโพสต์จังซี่
อ๋อ
ทางบ้านฮักอดบ่รนทนบ่ไหวพะยะพาน
เป็นหยังอีกล่ะ
ได้มีการแชร์โพสต์นี่ล่ะของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเข้าไปในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิง
อืม
ขอบคุณระยะเวลาเกือบสิสองปี ที่ยังเอ็นดูฮักแพงและกับปกป้องหลาทุกเทือที่หลามีอุปสรรคคำว่าบ้านฮักน้องอุ๋งอิงทุกหลังกับพร้อมสู่ไปน้ำหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าว่าซั่น
แม่น
บ้านฮักน้องอุ๋งอิงมีการแชร์โพสต์นี้ออกไป
อะ จั่งซั้นตั่วลูกสาวเรา
ค่ะ
บัดทีนี้เดะ
จังใด
ข้อยก็สิขอเป็นตัวแทนเดะบัดนี้
ตัวแทนหยัง
ขอเป็นตัวแทน
อีหยัง
เอฟ ซี ทั้งประเทศ
ว่าจังใด
อ่า กะในฐานะ อ่า พ่อใหญ่ผานเนาะ
ค่ะ
ขอเอาคำเว้าต่อไปนี้ แทนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็คือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็ฮักอีหล่าคือกันเอ่อแล้วก็พร้อมที่สิสู้ไปกับอีหล่าตลอดไป เวลาเจอปัญหาอีหยังก็ตามเฮาก็สิ ร่วมอ่าส่งกำลังใจให้น้องยามน้องสุขเฮาก็สุขไปนำยามน้องทุกข์เฮาก็พร้อมที่สิปกป้อง แล้วก็คอย support อีหล่าตลอดไปคือกันอีหล่าบ่ต้องคิดหยังหลายต่อไปนี้ก็ให้อีหล่าเฮ็ดหน้าที่ของอีหล่าคือเก่าตั้งแต่มื้อแรกที่เข้ามา วงสาวน้อยจังไดก็เฮ็ดแบบเก่าคือเก่าเหมือนเดิมนี่ล่ะอ่าส่วนที่เหลือนั่นพ่อพ่อแม่แม่ก็สิอ่าเบิ่งแยงอ่าลูกคือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะเออฮักลูกสาว คนนี้ตลอดไป และรักตลอดไปพี่น้องอ่ะ บัดที่นี่เด้บัดที่นี่ เห็นบ่
จั่งใด
คนเฮ็ดดี มันต้องได้ดี แม่นบ่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเข้ามา
อืม
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไปบ่ว่าสิเป็นองค์กรก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี
ค่ะ
มีงานหลายขึ้นเอ่อศิลปินสิเห็นได้ว่าออกรถออกล่าซื้อที่ปลูกบ้านกัน เกือบสิทั่วหน้าเออแล้วพี่น้องลุงป้าอาวอาของน้องก็บ่ได้อ่าลำบากคือเก่าคือยังเห็นบ่บ่าวโทนจังไอ้จีเฮ็ดงานไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับเออทุกมื้อนี้ ถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่บ้านดูแลสัตว์ดูแลบ้านให้น้อง
ค่ะ
ก็ได้ออกรถซื้อทองเห็นบ่เออมีเงินคงมีเงินเก็บนี่ล่ะเพิ่นว่าได้ลูกดี
อืม
มีชัยไปกว่าครึ่ง
อืม
อีหลี ใส่คำบอกเก่าบ่ได้เด้อเด้ตั้งแต่กี้โบราณเพิ่นว่ามีลูกสาวคือมีสวมอยู่หน้าบ้านมันบ่แม่นเด้คุมื้อนี้
อืม
มีลูกสาวซ้ำมีทองคำเด้แต่ว่าต้องลูกสาวต้องดีเด้
อืม
ถ้าลูกสาวดีนี่ซ้ำทองคำก้อนบักใหญ่พุ่นเด้อย่างอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่าเป็นเพชรเลยล่ะบ่แม่นทองคำเป็นเพชร
อา
เออแล้วมันขึ้นไปจังไดคน โอ้ย
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ผาน
เว้าบ่ได้ก็สิว่าข่อยย่องข่อยโม้ คนหลายได้หลายดี
ขยายสังกะสีติมื้อคืน
เออ มื้อคืนนี่อยู่โรจนะพี่น้อง
อยุธยาแม่นบ่
ได้ขยายสังกะสี
อืม
ฉายาอุ๋งอิ๋งเพียงแพงฉายาหนึ่งที เอฟ ซี แฟนคลับตั้งให้ถ้าจำกันบ่ผิด อุ๋งอิ๋งเจ้าแม่สังกะสีแตก
อืม
แตกเกือบทุกงาน เออ
วิกแตกเกือบทุกงาน
ไปเล่นไซ ก็ตามตอนนี้ว่ากันว่าคิวงานคิวการในปีหกเก้า
ค่ะ
กะได้หลายแล้วปีหกแปดนี่จนเกือบสิเต็ม อืมแต่ว่ากับบ่แม่นว่าเขาเอาจังซี่ล่ะบ่ให้ไปติดต่อเพิ่นเด้ผู้ใดมีบุญมีงานจังซี่กะ ติดต่อเพิ่นไปได้ถามเพิ่นเบิ่งห้างเทียมีคิวหลุด เออจังซี่แหมหรือว่าเออเพิ่นพอเจียดเจียดให้ได้ เอออันคิวงานเอ่อวันมื้อนี้เฮาเดินทางตัวเอาขอ อ่าน้องๆขอลูกๆได้วงเฮาสู่อีกให้เพิ่นอีกจังมือเนาะเพิ่นได้มาแล้วจังซี่แหม่แม่นบ่คันเอาก็ดีใจนำ
อ้าวกะ
ดีใจนำสุผู้สุคนมื้อแลงงานอยู่ไสหน่อย
เป็น มื้อแลงนี่สำหรับมื้อแลงนี่เนาะพี่น้องเนาะพ้อกันพัทยาพี่น้องพัทยาสายสามลานป่าเกื้ออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีวันที่ยี่สิบสี่พญาคำผาน
อือหือ อืม
อ่าวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็อีกจักมื้อล่ะอีกสองมื้อแม่นบ่
อืม
อ่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกงานสุดท้ายสิเป็นวันที่ยี่สิบหกอยู่ทางปราจีนบุรีเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ้าวกะส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
นั่นล่ะแล้วก็มา อ่ารอเบิงสำหรับปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิ๋งสิอลังการงานสร้างขนาดใดพญาคำผาน
พวงมาลัย
แม่นบ่พวงมาลัยล้นคอแน่นอนล่ะ
เฮาสิเอาโทรศัพท์ไปถ่ายได้บ่
หืม
สิเอาโทรศัพท์ไปถ่ายบ่
เอาเพิ่นก็สิบ่ให้ถ่ายอยู่บ่
บ่ขออนุญาตจอมันบ่พอซะเนาะ
จั่งใด
พวงมาลัยน้องนั่นแหม
โอ
ขออนุญาต้มันล้นจอ
มาลัยล้นจอจั่งซี้แม่นบ่
เออซะใจอยากเอาโทรทัศน์พุ่นล่ะไปถ่ายเออเนาะเอามื้อแลงงานอยู่พัทยาพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเด้อดีใจน้ำลูกน้ำเต้า
ค่ะ
อืมเนาะอุ๋งอิ๋งเพียงแพงถือว่าเปรียบเสมือนเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณหนึ่งในใจเราเสมอ
หนึ่งในใจคุณหนึ่งในใจเราแม่นบ่
เออบัดนี้งานมื้อแรกอยู่ไสก็อยู่พัทยา
แม่นมื้อแลงอยู่พัทยา
โอ้โหพัทยาปะ
ลานป่าเกื้อไป
ปะ ไปเถอะ
ไปพัทยาบ่
ฮะ
ไปพัทยาบ่
ไปยังพัทยา
เอ้าก็ไปเบิ่งสาวน้อยตัว
ไปจังใด
เอา
มันไก่มันไปมาท่านแล้วเป็นออกจะดีกันได้ไปท่านเตยล่าเขาเท่านั้นละ
เอา สิไปไส
ไปกินข้าวกูหิวข้าว
โอ้ ยพ่อใหญ่คำผานเจ้าก็เก็บอาการจักหน่อยแหน่
น้ำตาลกูตกแล้วเด้
โอ้ยเนาะ
แต่แต่กับเมียเปลี่ยนเสียเปลี่ยนผ่าซะเปียงเออเขาแหงวายอยู่
ว่าหยัง
เฮ้
ว่าหยัง
จะเป็นบอลงทุนเนาะช่องอันอันห้านี่พะนะ
เอาเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เออเชื่อละมันวะก็อยากเว่าคือเก่านั่นล่ะ
เคลียร์แล้ว อย่าบอกคือเขา
ช่องกับเขาติดตามหลายหลายพะนะเออลงคลิปกับลงหลายแน่อยู่เออแต่ว่าเสียอย่างเดียว
จั่งใด
บ่เปลี่ยนชุด
บ่เปลี่ยนชุด
โอ้ยข่อยก็เปลี่ยนโอ้ยคนธรรมดาอยู่น้ำบานก็ให้ใส่มือละชุดสองชุดเท่านั้นล่ะอืมเนาะเอาจังซั่นล่ะบัดนี้ปะ
เอาไปพัทยาบ่
ไปกินเขากันยังว่าไปโอ้ยน้องอาจารย์สั้นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็จากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้
โอ้ไปกินเขาโอ้ โอ้ไปกินเขาเอาจังซั่นพี่น้อง ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเพราะว่าที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับทางช่อง Mungkorn Esarn ก็ดีเพจ Mungkorn Esarn ก็ดีและก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ผู้สุคนมื้อนี้เฮาสองคนจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ